ครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาช่องสายปั่นนะครับนะ400กว่าบาทขำๆครับผมในโกะไม่เล่นนานแล้วแต่ไม่ค่อยกล้าเติมเท่าไหร่ ไปเรื่อยๆกันเล่นในสไตล์ผมแล้วกันนะครับนะ ก็ขำๆกันไปสวัสดี FC ท่านใหม่ครับผม ผมว่าน่าจะรวดเร็วอ่ะน่าจะจบไปอ่ะ เล่นแบบเคลียร์กระจุยกระจาย สำหรับใครที่ชอบก็รับชมเอาด้วยกันนะครับนะผมก็ไปในสไตล์ผมด้วยกัน โอ้วันนี้วันที่30แล้วเนาะพรุ่งนี้ก็ เอาพรุ่งนี้ยังนี่หว่าพรุ่งนี้หวยออก 31สิ้นเดือนพอดีนะครับนะโอ้สุกร์สิ้นเดือนด้วย8 บาทนะ ถ้าจะเอาว่องไวต้องวัดใจ เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเติมซ้ำอีกสักรอบก็ได้อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองเล่นแบบ ลักไก่นะเดี๋ยวลองลักไก่ดู ไปครับ20อ่ะ10แล้วขึ้น20เลยมา PG วันนี้มันต้องแก้วขึ้นไวอ่ะ ใครไปลากอยู่ในเกมเดียวเนี่ยในราคาเดียวเนี่ยผมว่ามันจะน็อกเอานะอันนี้แล้วแต่มุมมองแล้วกันอันนี้ผมเห็นช่วงหลังๆเวลาผมโดนเกมไหนที่แบบ ผมรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมกูจมทุนวะ ลองดูด้วยกันนะครับนะเดี๋ยวเติมซ้ำให้ แล้วก็ไอ้ที่ผมกดอยู่เนี่ยมันไม่ใช่กดลงสักเท่าไหร่นะครับผมเขี่ยแถวสุดท้ายดันขึ้นนะครับนะด้วย แล้วแต่ความเชื่อแล้วกัน บางคนอาจจะเปิดปิดเทอร์โบโอ้ชุดนี้ดีงาม โอ้สวยจ้ะช่วงหลัง PG เอาตรงนะผมชอบมากเลยนะ8แล้วตบ20เนี่ยไม่รู้อ่ะจริง2กับ8 2กับ8นะครับนะ แล้วถ้าเข้าชุดใหญ่ไฟกระพริบก็กระชากขึ้น50แล้วค่อยถอยลงมาก็ได้ แต่ต้องใจนิดนึงนะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อน มาครับเข้าเลย ไม่ค่อยคาดหวัง ในโกะ มันหลายขั้นตอนเหลือเกินทั้งตัวคูณทั้งอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ช่วงหลังผมสังเกตจากมาจองนะครับนะ เกมไหนใครกระแทก combo ติดเนี่ย ไม่ต้องคาดหวังใน scatter เลยนะจริงๆใน free game แทบไม่จ่ายเลยผมไม่รู้นะว่าผมคิดไปเองนะแต่ผมเจอหลายเกมมานะ ไม่รู้เป็นหาเลย ไปจ้า30โอ้ยแมวแมวเหมีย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 วอย่างเดียวเหมียวเหมียวอย่างเดียวจะแค่2,100ไอ้ซ่าไอ้เหี้ย2,400เอ้ย โหแม่งโหดผมไม่ได้เล่นนานมากๆเนโกะเนี่ย เมื่อกี้ถ้าเป็นกลุ่มผมเขาเรียกว่า ผมจะมีคำศัพท์กันอยู่เขาเรียกว่าช็อตสะดุ้งไฟ เรียกช็อตสะดุ้งไฟ โอ้โหนี่ผมไปเมื่อคืนผมไปเล่น อะไรนะ มาจองไอของเพชรเมติกเพย์ไอตัวใหม่โอ้โห ฟังดีๆชัดๆช้าๆนะครับ เชี่ยมาก โอ้โห ไอมาจองที่มันเป็นแปะอ่ะ โอ้โหเชี่ยที่สุด ผมไม่รู้จะให้คำสรรพนามใดให้มันเลยจริงๆ โอ้แล้วโดนไปเยอะด้วยเมื่อคืน คือหัวร้อนเนี่ยจะตามไง ราคาจะถูกจะแพงขอโทษจ้า ไม่จ่ายหาเลย บางทีเรากดราคาถูกเงี้ยเห็นมันเงียบเงียบเงี้ยใช่ป่ะผมก็เคยแก้อย่างของพีจีเงี้ยขึ้นแม่งข้างบนเลย6 70 80อย่างเงี้ย สะดุ้งหมดอะโอ้โหนี่ไม่ใช่เลยจ้าลากไป100ยังเงียบกริบเลย ถึงขนาดต้องยกมือแล้วบอกว่ายอมแล้วจ้าไม่เติมซ้ำ โอ้โหสวยจ้าชุดนี้ ไปครับ40เท่าไหร่นะ227เหรอ อันนี้จริงๆมีคนเขาพิมพ์ในคอมเมนต์ขอมาด้วยนะ ก็ ผมขอกำไรนิดหน่อยแล้วกันจริงๆก็ไม่หน่อยแล้วนะราคาเนี้ยไม่หน่อยนะ400-500เนี่ยโอ้โหมาไกลแล้วเนี่ย มาแบบฟุกๆเลย <laughs> แต่เอาลงยากอ่ะพอลงแล้วทีหนึ่งลงยากอ่ะ โอเคอาจจะเป็นจริตผมที่ไม่ตั้งรอบด้วยแล้วกันนะครับนะผมเข้าใจ เพราะเดี๋ยวจะเคลือบแคลงใจกันว่าอ้าวไอ้ยังไม่ตั้งรอบแล้วมันจะลงเหรอกดมือมันไม่ลงพอดีนิสัยผมไม่ค่อยชอบตั้งรอบ50จ้า ขอดอกเดียว ถ้ายอดถอยถึงสัก 1,500 ผมถอยแล้วนะครับนะแต่ถ้าไปผมไม่แน่ใจอ่ะเพราะ กด50เนี่ยผมว่ามีความรู้สึกว่ามันแข็งอยู่เหมือนกันนะ อันนี้ผมบอกได้เลยว่าไม่ได้คาดหวัง scatter แล้วนะครับนะเพราะว่ามันหล่นไปแล้ว PG เดี๋ยวนี้หล่นทีเดียวแล้วเอาลงยากว่ะแล้วเกมไม่คุ้นด้วย อันนี้กระแทกเอา combo ดีกว่า นะครับนะ เพราะว่าเดี๋ยว ผมเห็นมุมแล้ว จาก400-500แล้วมาขนาดนี้เดี๋ยวผมไป สวปามไอ้นี่ดีกว่า ผมเอาจริงนะ ถ้าใครชอบเหมือนผมก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหมาป่า ultimate สุดจริงๆหมาป่า ultimate เนี่ย แม่งสุดจริง สวยจ้าชุดนี้ แดกเหรอแดกเหรอแดกต้องคืน แดกต้องคืนจ้าเอเต็มหน้า สัตว์ เลขไหม อุ้ยเฮียหรือว่าเคตามเคด้วยโคเฮง แล้วก็ที่ผ่านมานะครับวันนี้วันอะไรวันเที่ยวป่ะผมไม่แน่ใจนะผมอาจจะไม่ใช่จี 100% นะครับนะก็อาจจะอำนวยพรย้อนหลังนะครับนะขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับนะ เฮงๆนะครับประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับเงินทองไหลมาเทมาด้วยกัน เนาะ เมื่อก่อนผมจะบอกว่ากดเป็นเงินเป็นทอง เฮ้ย ยังไงรบกวนกดไลค์กด subscribe นะครับนะเอามาฝากสั้นๆนะ ผมไปเกมอื่นดีกว่า <laughs> มันไม่คุ้นไม่คุ้นไม่คุ้น นะแต่ก็เขาสะกิดมาเราก็ไม่ได้เล่นนานเผื่อฟุกอะไรแม่งฟุกจริงด้วยดิ เผื่อฟุกแล้วฟุกจริงด้วยดิ แต่ยอดมันตันอะ ถือว่ามาไกลนะแต่ละช็อตคือถือว่าแพงอะถือว่าเอาเรื่องจริงยอมรับเลย มีราคามีราคา ผมขอขึ้น70นะเพราะว่า50มันทำไมมันวนเวียน 2-3 พันวะ โดนเลยนะเนี่ย เผื่อตึ้มขึ้นมาสักดอกหนึ่ง จะหนีแล้วไง ถ้าลาก50ไปผมว่าเดี๋ยวหาย ถ้าเลิกต้องเลิกแต่ประมาณ2,900เมื่อกี้อู้สวยจากชุดนี้ อีลันเกิลเค โทโท แจมจาแดมโอ้ย กูก็จิ้มจังเลยจอจะทะลุอยู่แล้ว เอาชิบหาย ยอดหายเฉย ไม่เลิกไงอู้สวยชุดนี้ ยังไงลูก441แล้ว อุ้ย เอาดิ ถึงเลิกไหม โอ้โห เฮีย2240ครับผม มีอีกไหมจะเลิกแล้ว ไม่ไหวแล้วมัน ไม่รู้ผมว่ามันผมไม่คุ้นแล้วแหละโอเคยอมรับว่าไม่คุ้นนะครับนะแล้วก็ไม่เลือกตั้งรอบด้วย เดี๋ยวขอหาคอมโบเมื่อกี้เกือบสุดแล้วนั่นน่ะ อีกดอย อีกดอกดิ เอา โอเค นั่นแหละเลิกสวัสดีครับพอไม่ตาม scatter ด้วยสวัสดีครับ